ฮัลโหล <laughs> สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของครูบีมเช่นเคยนะคะเด็กๆที่น่ารักของครูบีมทุกๆคน เออ อะเด็กๆจ๋ามาเรียนกันค่ะในวันนี้นะคะขึ้นสัปดาห์ใหม่ของเรานะคะแล้วข้ออีกแล้ว <laughs> เรานะคะก็จะมานะคะในส่วนของเนื้อหาอีกเนื้อหาหนึ่งนะแต่เราก็อยู่ในเรื่องของทศนิยมอยู่นะแต่จะเป็นเกี่ยวกับการนำไปใช้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าทศนิยมเนี่ยเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะคะซึ่งหลักๆในวันนี้นะคะเราก็จะดูการนำไปใช้ในส่วนของการแลกเปลี่ยนเงินตรานั่นเองค่ะ อ๋อเป็นไง ในส่วนของการแลกเปลี่ยนเงินตรานี้นะคะคุณครูคิดว่านักเรียนบางคนก็อาจจะรู้เรื่องแล้วหรือบางคนก็อาจจะเดาๆได้แล้วว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนนะคะไปทัศนศึกษาค่ะวันนี้จะพาไปเที่ยวต่างประเทศอ๋อ มีใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศเปล่า ครูคนนึงเนี่ยครูเนี่ยคิดเลยนะว่าถ้าสมมุติว่ามันดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นนู่นนี่นั่นครูเนี่ยจะไปต่างประเทศมากๆเลยเพราะว่าอัดอั้น <laughs> มีนักเรียนไปเหมือนครูไหมอ่ะแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> อยากไปเที่ยวอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้เนี่ยเราสมมุติแล้วกันเนาะว่าเรานะคะจะพากันไปเที่ยวต่างประเทศเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยครูจะถามนักเรียนก่อนว่าถ้านักเรียนเนี่ยได้ไปเที่ยวต่างประเทศนักเรียนจะพกอะไรไปบ้าง เด็กๆผู้หญิงก็จะมีอะไรมาละเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายนู่นนี่นั่นลิปสติกนิดนึงผู้ชายล่ะ ก็อาจจะแบบเฮ้ยแผนที่เตรียมตัวนิดนึงหรือยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเตรียมอะไรกันไปบ้างใช่ไหมคะเวลาเที่ยวต่างประเทศเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลย กระเป๋าเดินทางถูกไหมในกระเป๋าเดินทางต้องมีอะไรก็มีเสื้อผ้าถูกไหมล่ะเราก็ต้องมีอะไรอีกสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของ เงินถูกไหมคะแล้วก็เผื่อบางคนไปเที่ยวเองก็จะมี แผนที่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะคะคุณครูเนี่ยจะพานักเรียนนะคะไปดูในส่วนของเงินค่ะหลักๆวันนี้เนี่ยคือเรื่องของเงินเลยนะคะว่าเงินของเราเนี่ยเวลาที่เราไปต่างประเทศเนี่ยเราสามารถใช้เป็นเงินบาทเนี่ยเงินแบงก์ไทยของเราเนี่ยไปซื้อของของเขาได้ไหมและถ้าได้แล้วเขารับหรือเปล่าหรือยังไง นักเรียนจ๋าในส่วนของการแลกเงินตราต่างประเทศเนี่ยค่ะ นักเรียนเคยเห็นตรงนี้ไหมคะด้านซ้าย ด้านซ้ายเนี่ยในส่วนของการอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ ในส่วนนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยจริงๆแล้วอ่ะก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่สำคัญนะคะ นอกเหนือจากการที่เราจะเตรียมของนู่นนี่นั่นแล้ว เราจะต้องเตรียมเงินนั่นเองค่ะ เงินเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในส่วนของการที่เราจะไปต่างประเทศ เพราะว่าเราต้องรู้นะคะว่าเรทเนี่ยเรทก็คืออัตราเงินไทยกับเงินของเขาเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่ เพราะว่านักเรียนจ๋าในแต่ละประเทศต้องบอกว่าสกุลเงินเราเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะ เห็นง่ายๆเลย เงินไทยของเราเป็นเงินบาท ถูกไหมคะ เราก็จะใช้ในประเทศไทยเราก็จะใช้แต่เงินบาทนู่นนี่นั่นตลอดใช่ไหมคะ ถ้าเราสมมติว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศ ต่างประเทศเขาอะค่ะ ก็จะมีเป็นสกุลเงินของเขาเหมือนกัน ก็จะเป็นเงินที่เขาเนี่ยใช้จ่ายในประเทศของเขา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยจะไปเที่ยวต่างประเทศ ประเทศไหนก็แล้วแต่เราจะต้องเปลี่ยนเงินของเราเนี่ยให้เป็นเงินเขาก่อน ทันไหมคะ พูดง่ายๆนะคะ ในส่วนของการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนาะ มันมีความหมายนะคะ ความหมายก็คือชวิ่งนะคะ ก็คือการแลกเปลี่ยน จดไปนะ คือการแลกเปลี่ยนเงิน สกุลหนึ่ง ไปอีกสกุลหนึ่ง ไปอีกสกุลหนึ่ง ตามราคา ที่สถาบันการเงินกำหนดค่ะ ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยเงินในแต่ละประเทศเท่ากันไหม อย่างเช่นเงิน100บาทของไทยเท่ากับเงิน100บาทของญี่ปุ่นหรือเปล่า คำตอบค่ะง่ายๆเลยถ้าสมมุติมันเท่ากันหมดแล้วเราจะเปลี่ยนเงินตราทำไม ถูกไหมคะถ้ามันเท่ากันหมดเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ถ้ามันเท่ากันเพราะฉะนั้นอัตราเงินในแต่ละประเทศจะไม่เท่ากันเลยถามว่าทำไมถึงไม่เท่ากันจริงๆแล้วอันนี้จะถือว่าเป็นแบบเชิงเศรษฐศาสตร์นิดๆเนาะไว้เผื่อคนที่สนใจอยากจะรู้มาถามครูละกันหลังไมค์แต่ว่าอันดับแรกเลยบอกก่อนนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะมีเงินตราที่ไม่เท่ากันสมมุตินะคะดูเทียบจากสีเหลืองด้านซ้ายนะคะเด็กๆจ๋าถ้าเทียบด้านซ้ายเนี่ยมันเป็น10ประเทศตัวอย่างแต่ครูไม่ได้ยกมา10ประเทศครูยกมาแค่6ประเทศยกตัวอย่างอย่างเช่นเงินของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีเป็นเงินเยนถูกไหมเงินเยนของเขาอันนี้นามสกุลเนาะเราบอกว่าเนี่ย1เงินของญี่ปุ่นน่ะ1เยนน่ะมีค่าเท่ากับ 0.291 เงินบาทพูดง่ายๆก็คือถ้า100บาทของไทยเราอะซื้อบะหมี่เย็นอะของญี่ปุ่น ได้1ถ้วยเนี่ย ในขณะที่ถ้าสมมุติเป็นเงินไทยของเราบะหมี่เย็นเราอาจจะซื้อได้ตั้งแต่ประมาณสัก 3-4 ถ้วยก็ได้ แบบนี้ค่ะ เงินเราไม่เท่ากันยกตัวอย่างต่อไป สมมุติเกาหลีใต้ เกาหลีใต้เนี่ยครูไม่มั่นใจว่ามันคือเงินอะไร เงินวอนปะสมมุติว่าเงิน1เงินวอนของเขาอะค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.0254 บาทของไทยเรา คือถือว่าแบบ ถ้าสมมุติว่าเราจะแลกเปลี่ยนเงินตรานี่คือยากมากเลย เงินแบบโอ้โห1วอนเขาอะคือ 0.025 เราอะเราต้องใช้เงินเยอะขึ้นนะคะ ในการที่กว่าจะได้1วอนของเขาอะ นึกออกไหม ต้องใช้เยอะมากๆเลยอะ อ่ะ โอเค ต่อค่ะ อย่างอันนี้เนี่ย มาร์กหน้าของเราเนี่ย ถ้า 100 บาทบ้านเราเนาะ ก็จะไปสามารถแลกของเขาได้เนี่ย อยู่ที่มาร์กหน้าทั้งหมด 8 ชิ้น ประมาณนี้ค่ะ คือวันนี้หลักๆของวันนี้เลยนะ คือเราจะมาดูว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าเราอะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราว่าถ้าสมมุติว่า เอ้ย 1เยนของญี่ปุ่นนะ มีค่าเท่ากับ 0.291 บาท แล้วถ้าสมมุติว่าเราอะมีเงิน 100 บาทอะ เราจะเปรียบเทียบเป็น1 เปรียบเทียบเงินเยนได้ทั้งหมดกี่เยนแบบนี้ค่ะ อ่ะ ถ้าพูดแล้วยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นตัวอย่างนะคะ เราบอกว่าถ้าเงิน 1 ดอลลาร์สหรัฐแลกเงินไทยได้ 30.50 สตางค์ การนำธนบัตร100 ดอลลาร์สหรัฐ 1 ฉบับ แลกเงินไทยได้ทั้งหมดกี่บาท ก็คือหมายความว่าอันเนี้ยคือเราต้องการแลกจากอะไรไปอะไรคะ ตอนนี้เราต้องการแลกจากเงิน อันนี้ครูทดก่อนนะ แลกจากเงินสหรัฐถูกไหมคะ เป็นเงินไทย ถูกไหม แลกจากเงินสหรัฐเป็นเงินไทย นักเรียนจ๋า 1 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น 30.50 บาท ต้องใช้เงินเยอะอยู่นะ 30 บาทบ้านเราอะ มีค่าเท่ากับ1 ดอลลาร์เขาอะ คือเงินค่าเงินเขาสูงกว่าเรามากๆเลยนะคะ ค่าเงินเขาสูงกว่ามาก นึกออกไหม เพราะเราต้องใช้เงินเยอะเลย ตั้ง 30 บาทแน่ กว่าจะได้ 1 ดอลลาร์เขาถูกปะ เขาเลยถามว่า ถ้าสมมุติว่า 1 ดอลลาร์สหรัฐอะ เราคิดเป็น 30 บาท 50 สตางค์อะ แล้วถ้าสมมุติว่า 100 ดอลลาร์ จะแลกได้ทั้งหมดกี่บาท เด็กๆ คุ้นไหม ชิง แบบนี้คืออะไร ที่ในเรื่องเศษส่วนอะ ที่ทำแบบนี้มันคือเรื่อง บัญญัติไตรยางศ์ไง จำได้ไหม บัญญัติไตรยางศ์ที่เราบอกว่า ถ้าเราทำเป็นแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม เราก็คูณไขว้ไปเลย ได้ตรงนี้คูณไขว้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็นำไปหารเลย เนี่ยจบแล้วในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตรามีเท่านี้เลย อ่ะ ยกตัวอย่างลองดูค่ะ ข้อ1เดี๋ยวลองดูรายละเอียดให้มันละเอียดนิดๆเนาะ วิธีทำนะคะ เราก็บอกว่า เนื่องจาก 1 ดอลลาร์สหรัฐ แลกเงินไทยได้ 30 บาท 50 สตางค์ แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็น 100 ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมคะ 100 ดอลลาร์สหรัฐ แลกเงินไทยได้ เอาไปทำอะไรคะ ถ้า 1 ดอลลาร์เนี่ย 30 บาท 50 สตางค์ แล้ว 100 ดอลลาร์ล่ะ มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลง มันต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ 1 ดอลลาร์ 30 บาท 50 สตางค์ 100 ดอลลาร์ มันก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยจำนวนที่เท่าเท่ากัน แสดงว่านำไปคูณค่ะ ก็คือเราจะนำ 100 คูณกับ 30 บาท 50 สตางค์นั่นเองค่ะ ก็คือนำ2ตัวนี้มาคูณกันนะคะ อ่ะ อุ้ยครูเขียนอะไรเนี่ย <laughs> คุ้นๆยังว่าเวลาเราคูณแบบนี้เราทำไง คูณด้วย 100 เราจะปัดทศนิยมไปทางขวาถูกไหมคะ ซึ่งตัวนี้ 100 มี0กี่ตัว มี0 2ตัวเราจะปัดไปทางขวาทั้งหมด 2 ตำแหน่งค่ะ เราก็ปัดไปเลย ชึบ ชึบ นับจากปัดจากจุดทศนิยมนะ แสดงว่าได้เป็นทั้งหมดเท่าไหร่คะ 3,050 บาทนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเราต้องใช้เงินทั้งหมด3,050 บาท ถึงจะได้ 100 ดอลลาร์สหรัฐแบบนี้ ถึงเห็นไหมคะ <laughs> ลิ้นพัน เห็นไหมคะว่าเราต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะ 3,000 ของเราแต่ได้แค่ 100 ดอลลาร์สหรัฐเอง เงินของเขาถึงจะค่าเงินเขาถึงสูงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราไปต่างประเทศเราต้องดูก่อน พูดง่ายๆคือจริงๆแล้วค่าเงินน่ะก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่มีผลต่อการที่เราไปเที่ยวต่างประเทศว่าเราจะไปเที่ยวประเทศไหน อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นดอลลาร์สหรัฐอย่างเงี้ย เราต้องใช้เงินเยอะถูกปะ กว่าจะแลกให้ได้เงินเขาอะ แต่ถ้าสมมติเราไปที่ประเทศที่แบบค่าเงินเราสูงกว่า ค่าเงินเราสูงกว่าเวลาเราแลกเป็นเงินเขา เราก็จะได้เงินของเขาเยอะมากๆ อย่างเช่นเวียดนามเป็นต้นนะคะ ค่าเงินของเราสูงกว่า ค่าเงินเราสูงกว่า เราก็แลกเป็นเงินของเวียดนาม เราจะได้เงินของเขาเยอะกว่าแบบเนี้ย ก็ถือว่าเวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศอะค่ะ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่ เราจะไปเที่ยวต่างประเทศเลยก็ได้นะคะไปต่อจ้ะ ข้อที่2ค่ะ เราบอกว่าถ้าเงินนะคะ22บาท25สตางค์ อันนี้เงินไทยนะ แลกเงินสิงคโปร์1ดอลลาร์สิงคโปร์ เหมียวเนี่ยนำเงิน 17,800 บาท ไปแลกเงินสิงคโปร์ ได้กี่ดอลลาร์สิงคโปร์ เอาใหม่นะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องการแลกจากเงินอะไรเป็นเงินอะไรคะ แลกจากเงินไทยเป็นดอลลาร์สิงคโปร์ถูกไหมคะ อันนี้คือจาก ไทย ไปเป็นดอลลาร์สิงคโปร์ เห็นเปล่าค่าเงินของแต่ละที่มันมีหน่วยยังไม่เหมือนกันเลย ถูกไหมคะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องการที่จะแลกจากเงินไทยเป็นดอลลาร์สิงคโปร์เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเลย ค่อยๆเริ่มทำนะคะ วิธีทำ เลื่อน ขออภัย <laughs> วิธีทำค่ะ เนื่องจากเราต้องการแลกเงินไทยถูกไหม เราก็ต้องตั้งต้นที่เงินไทย เนื่องจาก นำเงิน 22 บาท 25 สตางค์ แลก เงิน สิงคโปร์ ได้ 1 ดอลลาร์ สิงคโปร์ แต่เราต้องการแลกกี่บาท เราต้องการแลก 22 บาท 50 25 ตังค์ปะ ไม่ใช่ เราต้องการแลกเท่าไหร่ เราต้องการแลก 17,800 ถูกไหมคะ ดังนั้น เงิน จำนวน 17,800 บาท แลกเงินสิงคโปร์ได้ เดี๋ยวครูก๊อปปี้เลยนะ ครูก็ต้องถามเหมือนเดิมค่ะ ข้อนี้อ่ะ ตัวเลขของเราจะมากขึ้นหรือจะน้อยลง อย่างอันเนี้ย 22 บาท 25 ตังค์ ได้ตั้ง1เนี่ย อันนี้น้อยลงหรือว่ามากขึ้นตัวเลขอะ ตัวเลขมันน้อยลงถูกไหมคะ แล้วถ้าเป็น 17,800 ล่ะ มันก็จะ น้อยลงเหมือนเดิมไหม มันก็จะน้อยลง มันไม่เหมือนข้อเมื่อกี้นี้นะ ข้อเมื่อกี้นี้คือจาก1ดอลลาร์เพิ่มเป็น30บาท แล้ว100ดอลลาร์มันก็จะต้องยิ่งเพิ่มขึ้นด้วย ถูกไหมคะ ถ้าขนาด1เนี่ยยังได้ตั้ง30เนี่ย แล้ว100ล่ะจะได้เท่าไหร่ ก็ต้องเยอะขึ้นก็คือนำไปคูณ ถูกไหมคะ แต่ในกรณีเนี้ยมันคือ22บาท25ตังค์ลดลงไปใน1 1แหละ แล้วตัวนี้ล่ะจะไปเป็นเท่าไหร่ ก็นำไป ไปหารค่ะ เพราะว่าค่าของเงินมันลดลง มันน้อยลง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะต้องตั้งต้นที่ 17,800 นะคะ แล้วก็หารด้วยเท่าไหร่ หารด้วย 22 บาท 25 สตางค์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะแบ่งเงินจำนวนนี้ ออกเป็นทีละ 22 บาท 22.25 นะคะ ว่าเฮ้ยมันแบ่งได้ทั้งหมดกี่ก้อน ก้อนหนึ่งก็ 1 ดอลลาร์สิงคโปร์ ก็ดูได้ทั้งหมดกี่ก้อนนั่นเอง พอมาถึงขั้นนี้ค่ะ เรารู้ว่ามันเป็นการหารทศนิยมแล้ว ในส่วนของการหารทศนิยมอย่าลืมเลยค่ะว่าห้ามให้ตัวส่วน ติดทศนิยมนั่นเอง ตัวส่วนของเราติดทศนิยมยัง ติดแล้วติดกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งด้วย ถูกไหมคะ แสดงว่าเราต้องทำให้มันหาย ทศนิยมก่อน ก็คือการคูณ 100 เข้าไปค่ะ ก็คูณทั้งเศษและส่วนเลยนะคะ ตัวเศษของเราค่ะ ก็เพิ่ม0ไปเลยถูกไหมกี่ตำแหน่ง เพิ่มไปอีก 2 ตำแหน่งค่ะ แบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วตัวส่วนของเราเนาะก็จะกลายเป็น 2225 ได้เลยถูกไหมคะ เพราะว่าเราปัดทศนิยม 2 ตำแหน่งตรงนี้จุดก็คือไปอยู่ด้านหลังแล้ว ก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มแล้วนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะทำการหารตามปกติเลยนะคะ ซึ่งครูก็ขออนุญาตหารให้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าตัวเลขเยอะมากนะคะ ก็จะอยู่ที่ 800 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ โทษค่ะ ดอลลาร์สิงคโปร์ <laughs> ก็คือในส่วนนี้เวลาที่เราไปต่างประเทศหรืออะไรอะค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยคำนวณเงินนู่นนี่นั่นได้เนาะว่าเฮ้ยอันนี้เราใช้เงินไปอะถ้าเป็นเงินหน่วยเนี้ยแล้วถ้าเป็นเงินไทยเราเสียไปเท่าไหร่แล้วเราต้องประหยัดขึ้นไหมหรือว่าเราโอเคเราสามารถที่จะจ่ายได้อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ก็คือดูว่าค่าเงินมัน ต้องเทียบจากเงินอะว่าเราต้องการแปลงจากเงินอะไรไปเงินอะไรอะไรเงี้ย นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ถ้าบางคนในอนาคตอะค่ะ พอเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยค่าเงินน่ะมันมีผลนะ บางคนในอนาคตอาจจะนำ ความรู้ในส่วนนี้อะค่ะไปใช้ต่อ ก็คือไปเล่นหุ้นเคยได้ยินเปล่า เล่นหุ้นมันก็เพราะว่าเวลาที่เราเล่นหุ้นนะคะมันก็จะมีในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนนี้ ธนาคารเนี่ยธนาคารโลกเนี่ย เงินมันสูงขึ้นแล้วนะโอเคอย่างนี้เราก็โอเคแหละเพราะว่าถือว่าเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะค่าเงินก็สูงขึ้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่ามันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะคะในส่วนของการแลกเปลี่ยนเงินตรา วันนี้นะคะเราก็ยังใจดีอยู่นะคะคือเราไม่มีการบ้านนั่นเองค่ะ <laughs> โอ้โห เสียง delay มาก เสียง delay มากต้องขออภัยด้วย <laughs> ก็คือไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆจ๋า ก็วันนี้ก็อยากให้นักเรียนนะคะ ถ้าคนที่สนใจในเรื่องของแลกเปลี่ยนเงินตราก็ลองไปศึกษาดูเนาะ เพราะมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเนาะ แล้วก็ถ้าอย่างตัวนี้ค่ะ เราก็จะดูว่าเราต้องเทียบก่อนนะว่าเงินตราในณตอนนี้เนี่ย1 บาทของเราคิดเป็นเท่าไหร่ของค่าเงินของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าอ่ะตรงนี้เราจะเปลี่ยนเงินตรงนี้นะคะแล้วก็เราก็เทียบได้เลยค่ะ อย่างตรงนี้1ดอลลาร์สหรัฐเป็น30บาท50สตางค์แต่ถ้า100ดอลลาร์ล่ะ เราก็เทียบเลยค่ะว่าเฮ้ย1ดอลลาร์มันต้องใช้ตั้ง30ค่าเงินมันเยอะ อันนี้ก็เยอะขึ้นไปตามค่ะ ก็คือคูณได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าโอ้โห22บาทของ22บาทเราอะให้ตั้ง1ดอลลาร์สิงคโปร์เขาเนี่ยค่าเงินเขาถูกกว่าเรา แสดงว่าตัวนี้ของเราล่ะ ก็จะต้องได้จำนวนที่น้อยลงไปนั่นเองค่ะนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูเนาะว่าเผื่อมีบางคนสงสัยอะไรยังไงก็ว่ากันแล้วก็มาถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะคะ ที่ตั้งใจเรียนเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ